สวัสดีครับ รถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Yamaha TZR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สีไม่ค่อยสวยนะฮะ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม รถมีเล่มอย่างเดียวนะครับ เจ้าของยังไม่ตายนะฮะ เจ้าของยังอยู่นะครับ รถน่าใช้นะครับ สีไม่สวยนะฮะ แต่เครื่องเกียร์ดีครับผม ตามสภาพครับผม น่าใช้นะฮะ วาล์วเปิดปกตินะครับ วาล์วเปิดปกตินะฮะ รถน่าใช้นะครับ เทสแล้วลองแล้วนะครับผม อ่า โอเคครับ เราฟังเสียงกันอยู่นะครับ ฟังเสียงกันหน่อยนะครับ อ่า โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ นะครับ พงษ์ลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะฮะ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ก็ดังเพราะๆนะครับผม น่าใช้นะครับ ครับ ราคานะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ โทรมานะฮะ ยินดีรับทุกสายนะครับ ขี่ได้ปกตินะฮะ เกียร์เข้าได้นะครับ เครื่องก็ดีนะฮะ ซัดได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ